สารละลายคือ solution คอลอยอ่ะ แขวนลอยอ่ะคอที่แล้ว แขวนลอย hang fly suspension แหมไม่ hang fly บ้าอะไรวะ ข้อ 6 การผสมสารคู่ใดทำให้เกิดสารเนื้อผสมพูดถึงสารเนื้อเดียวเนื้อผสม สารแบ่งออกเป็นอะไรบ้าง เนื้อเดียว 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 บางคอร์สมีเนื้อแดดเดียวกับเนื้อสดอ้าวมีเนื้อเดียวกับเนื้อผสม เนื้อเดียวแบ่งออกเป็น สารบริสุทธิ์ว่าแล้วบริสุทธิ์กับไม่บริสุทธิ์ สมองคิดแต่เรื่องแบบเนี้ยสารละลาย เนื้อผสมแบ่งออกเป็นคอลอยแล้วก็แขวนลอยบริสุทธิ์ภาษาอังกฤษเรียกอะไรใครตอบ virgin คำว่า virgin แปลว่าไร้เดียงสา ก็บริสุทธิ์นั่นแหละนะครับ ใครตอบ sing เดี๋ยว sing นั่นแปลว่าร้องเพลง สารละลายคือ solution คอลอยอ่ะ แขวนลอยอ่ะคอที่แล้วแขวนลอย hang fly suspension แหมไม่ hang fly บ้าอะไรวะอ่ะโอเคนะต่อนะครับ สามตัวนี้สารละลายคอลอยแขวนลอยสามตัวนี้ไม่บริสุทธิ์นั่นเอง unpure unpure โอเคไหมเราเรียกรวมๆกันว่าเขาเรียกว่าของผสม ของผสมกับเนื้อผสมเหมือนกันไหมไม่เหมือนของผสมคือไม่บริสุทธิ์จบ บริสุทธิ์แบ่งเป็น ธาตุและบ่าว คือจะไม่มีนายเลยใช่ไหมมีแค่ทาสกับบ่าวไม่มีเจ้านายไม่มี อ๋อแบ่งอีกแบ่งอีกแบ่งอีกธาตุแบ่งออกเป็น โลหะ โลหะกึ่งโลหะ โอเคนะมี3อันนะครับจริงๆมีอีกอันหนึ่งก็คือกัมมันตรังสีด้วย radioactive นั่นเองครับสารประกอบแบ่งออกเป็น ยังดีที่มีแค่สารกับประกอบไอ้ข้อที่แล้วสารประกอบโอ้โหแยก3อันเลยสารประกอบมี2อันครับคือโคเวเลนต์กับ <laughs> ควายวาเลนต์ โคแปลว่าร่วมไม่ได้แปลว่าวัว นะ วาเลนต์แปลว่าวงนอกไม่ใช่ควายตัวที่อยู่ข้างนอกไม่ใช่ โคเวเลนต์กับไอออนิกกลับมาที่ข้อ 6 การผสมสารคู่ใดทำให้เกิดสารเนื้อผสม มันไม่เข้ากันเพราะฉะนั้นเนี่ยสารเนื้อผสมมีแค่กี่อย่างอ้าวเนื้อผสมแบ่งออกเป็นคอลอยแขวนลอยเพราะนั้นมีแค่2พวกข้อไหนเป็นคอลอยแขวนลอย กอไก่โพแทสเซียมไฮดรอกไซด์ ผสมกับกรดซัลฟูริกเกิดอะไรขึ้นเห็นคำว่าไฮดรอกไซด์เป็นอะไร เป็นเบส นี่เป็นอะไร เป็นกรดเกิดอะไรขึ้น มัน neutralization ปุ้มเป็นอะไร กีตาร์ อ๋อดี จริงๆเบสกับกรดไม่ได้ผสมเป็นกีตาร์เป็นเพลง ว้าว ไปไอ้กี้ไปข้างนอกไปกรดบวกเบสได้เกลือบวกน้ำเกลือละลายน้ำได้เพราะนั้นเป็นอะไรทันทีเลย สารละลายขอไข่ น้ำเกลือโพแทสเซียมไฮดรอกไซด์เจอกับผงอลูมิเนียมเป็นไรเบสเจอกับอลูมิเนียมเกิดได้อลูมิเนียมเป็นโลหะตัวเดียวที่เกิดกับเบสได้ครับเพราะฉะนั้นเกิด เกลือบวกแก๊สไฮโดรเจนนะ เหมือนกรดผสมโลหะเลยแต่นี่เป็นเบสตัวนี้ผสมโลหะแทนนะ เพราะฉะนั้นกอไก่กับขอไข่เนี่ย ปึ้มกลายเป็นสารละลายแล้วเรียบร้อย คอควายล่ะ โซเดียมคลอไรด์กับน้ำอุ้ยตัวอะไรอ่ะไม่รู้จักมาก่อนเลยทำปฏิกิริยากันเปล่าเอาน้ำมาโรยเกลือลงไประเบิดบึ้ม บ้านบึ้มเลยนะครับ อันนี้ละลายน้ำ ใช่ไหม นะครับไม่ได้เกิดปฏิกิริยานะแต่มันละลายน้ำเพราะนั้นเนี่ยงองูนะเป็นสารเนื้อผสมเพราะมันไม่ละลายแนฟทาลีนคืออะไรตอบอย่างไวไม่รู้ แนฟทาลีนคือ ลูกเหม็นไอตัวดับกลิ่นนั่นแหละ ก็ไม่เข้าใจทำไมว่าเรียกลูกเหม็นซึ่งมันก็ถ้าเหม็นจะไปวางไว้ทำไมหรือจริงๆชื่อเต็มอาจจะมาจากลูก ไล่ความเหม็น แล้วพ่อแม่มันอยู่ไหน ตัวนี้เป็นสารอินทรีย์นะครับ อ่ะให้สูตรโมเลกุลไปด้วยนี่คือสูตรโมเลกุลของแนฟทาลีนนะครับ คือตัวนี้ เนาะลูกเหม็นเป็นสารอินทรีย์นะครับไม่ละลายน้ำเนาะ พอมันไม่ละลายน้ำแค่นั้นแหละมันก็เลยกลายเป็นของผสมนั่นเอง นะแต่มันจะสามารถละลายในน้ำมันได้นะครับโอเคเพราะนั้นข้อ6ตอบงองู นะ